วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดน้ำพริกตาแดงกัน เราจะไปแจกคนที่หิว ส่วนผสมเนี่ยมีไม่ยากเลย ข้าวสวย แล้วก็น้ำพริกตาแดง ถ้าเพื่อนๆชิมแล้วอ่ะจะติดใจเลยแหละ ต้นทุนเนี่ยไม่แพงเลยนะ
ต้องน้ำ
มีกุนเชียง ไข่ต้ม ผักสด
มีตั้งหลาย
แล้วก็น้ำพริกตาแดง
หลายสีสัน กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ
เราก็เอาข้าวมาคลุกกับน้ำพริกตาแดงเลย มันอาจจะคลุกยากนิดนึงนะช่วงแรกๆ เราก็คลุกไปเรื่อยๆ คลุกให้ทั่วทุกเม็ดข้าวไปเลยนะ ต่อไปเราก็เอาข้าวไปผัดกับกระเทียม
ปลาร้าปลาย่างตาแดงแมงดา
ผัดจนมันแห้งเลยนะทุกคน นี่ผัดไปเรื่อยๆ จนมีกลิ่นหอมแล้วก็รู้สึกว่ามันแห้ง เอามาพักข้าวไว้ก่อน
รุ่งเจริญ มีตั้งหลายรสชาติ มีหลาก
พออุณหภูมิเย็นลงนิดนึงเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย
เบื่ออร่อยแซ่บง่ายได้
แล้วก็ใส่หอมเจียว เพิ่มความกรุบกรอบ ใส่กุนเชียง เพิ่มความหวาน ใส่ไข่ต้ม เพิ่มความมัน แล้วก็ตบท้ายด้วยแตงกวา
ปลาย่างตาแดง
เสร็จแล้วข้าวผัดน้ำพริกตาแดง
เริญรสวงสวรรค์
ทำง่ายมาก
หิวหิวหิว
อร่อยพอดีสำหรับหนึ่งมื้อ
น้ำพริก
มาตรฐานเดียวกันทุกกล่อง พร้อมไปส่งมอบความสุขกับพวกเราน้ำพริกรุ่งเจริญ ฮีโร่คลายหิว
อร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมื้อ น้ำพริกรุ่งเจริญ